สวัสดีครับผม MK2 ตอนนี้ระบาย มังงะเรื่องฉันนี่แหละหนานซานเฉียนนะครับ เครดิตผู้แปลอ่านไปแปลไป ฉันมีอะไรพูดใจทั้งนั้น คุณยายเป็นคนตัดสินใจ เปลี่ยนแก มารับผิดชอบโครงการนี้ ให้เธอมา ให้เธอ คุยมาเรื่อง เดี๋ยวนี้ อะไรวะเนี่ย ด้วยตัวเอง เปลี่ยนจากการอ่านนิดหน่อย แอดบอกนะครับ เดี๋ยวก่อนน้ำสันเสียน แกกล้าดียังไง ขออภัย ในสถานการณ์นี้มัน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย บริษัทเวโคนา แต่งตั้ง เธอเป็นผู้รับผิดชอบ โครงการ ถ้า หากเธอไม่อยู่ เรื่องทุกอย่าง ก็จะไม่ดำเนินการต่อไปล่ะ ฉัน สั่งสอน เจ้าบ้า ซูไห่เฉาไปนิดหน่อย นะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หรอก นะเชื่อฉันสิ นายพูดไปแบบนั้นแล้ว <coughs> หมายความว่า จะให้คุณยาย มาที่นี่เพื่อคุยกับฉันด้วยตัวเองสินะ คุณยายเขา จะมาที่นี่จริงๆเหรอ เธอจะต้องมาแน่นอน เธอมากับผี นะสิ นางฉันเจียนแกบ้าไปแล้วเหรอหรือไงกันนี่แกจะทำลายครอบครัวของเรางั้นเหรอ ตายแน่ๆตายแล้วตายแล้ว แกกล้าได้ยังไงไปพูดแบบนั้น แล้วถ้า แกคิดเหรอ คุณยายท่านจะมาที่นี่จริงๆงั้นเหรอ เนี่ยพอได้แล้วนางฉันเขียน เขาทำไปทั้งหมดเพื่อหนู ตั้งแต่มันเดินเข้ามาไม่มีอะไรดีขึ้นกับบ้านนี้เลยเนี่ยมีแต่แย่ลงทุกวันทุกวัน อย่าลาก อย่า เดี๋ยวนี้ลูกต้องไปหย่ากับมันเดี๋ยวนี้นะ ยิ่งเชียน ขอบคุณที่ช่วยปกป้องฉันนะ อันที่จริง ฉันก็ชินแล้วล่ะ เรื่องแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าหยุดหัวเราะเลยได้ไหม เมื่อกี้นายโดนใส่ร้ายไปทุกวันทุกวัน นายโดนพูดแบบนั้นใส่ทุกวันทำไมยังยิ้มได้เพราะอะไร นายไม่โกรธบ้างเลยหรือไงกัน เธอต้องแบกรับอะไรไว้มากกว่าฉันซะอีก แค่นี้ ถ้าเธอเทียบกับฉันมันแค่เรื่องเล็กน้อย นาย ช่างมันเถอะเราเข้านอนกันเถอะนะ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าด้วยกัน เลิกแอบตามมาห่างๆได้แล้วน่าได้ไหม เข้าใจแล้ว เธอรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าฉันแอบวิ่งตามเธอทุกเช้านะ ขออภัยในความไม่สะดวก ถ้าได้วิ่งตอนเช้าที่ภูเขาแห่งนี้ แล้วก็อากาศมันต้องดีแน่ๆ ดีมากแน่ๆถ้าเธอต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันได้ยินว่าที่นี่เขากำลังจัดการประมูล ถ้าเธออยากตกแต่งสไตล์งั้นเหรอ นายคิดว่ามันแพงแค่ไหนนะ วิลล่าบนภูเขาแห่งนี้ฉันได้ยินว่ามันมีการประมูลด้วยราคาแพงมาก เริ่มต้นประมาณ6 ล้านหยวนนะ 60 ล้านหยวนนะ การอาศัยที่นี่แสดงถึงสถานที่ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในฝันตลอดไปแล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดก็ พูดก็แล้ว พูดก็อย่ารีบไป พูดแล้วก็อย่ารีบไป ฝันนอนกลางวันถึงมันเลยนะ นายคิดว่าคุณยายจะมาบ้านเราจริงๆงั้นเหรอ ไม่ต้องกังวล ช่วงเช้านี้ กินให้ดีและเธอนอนพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวเธอต้องจะมาแน่ๆจริงเหรอ วิลล่าบนภูเขาส่งคนไปเจรจาการประมูลที่นั่นให้ฉันทีสิ นายท่านแต่ว่าเงินทองของตระกูลหานมีไว้ เงินของตระกูลหานมีไว้พัฒนาบริษัทนะครับ ถ้านำไปซื้อเรื่องส่วนตัวแบบนี้ผมเกรงว่า นี่คือ ฉันได้ยินว่า รับผิด ได้ยินว่านายต้องรับผิดชอบเรื่องความร่วมมือกับบริษัทเฟียงเซียนในตระกูลหานด้วยใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ ร่วมมือกับบริษัทเฟิงเซียนมีความร่วมมือกับตระกูลหานอย่างลึกซึ้งและผมเป็นคนเจรจาการธุรกิจครั้งนี้ หลินเฉียนรองประธานของบริษัทเฟิงเฟิงเป็นเพื่อนสนิทของฉันมานานแล้วหลายปี อะไรนะ หลินเฉียนเป็นหุ่นเชิดจริงๆงั้นเหรอ นายน้อยเฝินเสินเป็นเจ้าของตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังอย่างนั้นเหรอ ฉันก่อตั้งบริษัทเป็นของตัวเองตั้งแต่อายุ 12 ปี และเริ่มยกลำดับพลังของตัวเอง นายรู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกฉันว่าเฝิงเสียน เพราะว่ามันคือดาบที่ปักอยู่บนหัวตระกูลหานไงล่ะ บัตรธนาคารนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฉันเอง เงินที่ใช้ซื้อวิลล่าบนภูเขามาให้ได้ อย่าเธออย่าวิ่งบนภูเขานั้นตอนเช้า นายท่านไม่ต้องกังวล เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับ และผมจะ ไม่บอกเรื่องนี้กับนายท่านเป็น บอกเรื่องนี้ ที่ท่านเป็นเจ้าของเป็นย่าเฟิงเซิงแน่นอน ดีมาก ไม่ว่าสิ่งใด ที่เธอต้องการ มัน ต้องการแน่มันว่า จะเป็นคนทั้งโลกฉันก็จะแย่งชิงสิ่งนั้น แต่หานสารเขียนคนนี้ จะไปเอา มัน มาให้เธอ ให้จนได้เลย ใครน่ะ แม่เหรอ นี่แกอาศัยกับตึกเก่าๆที่ไม่มีลิฟต์อย่างนั้นเหรอ เนี่ย ทำไมคุณแม่ถึงมาที่นี่ได้ทำไมไม่บอกผมล่วงหน้าก่อนล่ะผมจะรีบลงไปรับข้างล่าง ฉันได้ยินว่า เธอไม่สบายงั้นเหรอฉันมาเยี่ยมเธอเท่านั้น เธออยู่ไหน จริงๆแล้วว่าเธอกลัวว่าจะแพร่เชื้อใจให้คนอื่นจึงอยู่ในห้องเธอน่ะ เธอไม่ได้ป่วยหรอก แกกำลังพูดอะไรนะ นายหมายความว่า ยังไงถึงบอกว่าเธอไม่ได้ป่วยนะ คุณเป็นคนฉลาด คุณควรจะรู้ว่าผม พูดไปหมายถึงอะไรนะ เหยียนเฉียนเธอถูกบริษัท เว โคและผู้ บริษัทพระเอก ถูกโดนบริษัทของพระเอก และผู้ที่ได้รับผิดชอบจากโครงการนี้มัน ควรเป็นเธอนะ แต่ให้เศร้า กลับไปรับหน้าที่รับผิดชอบโครงการ นี้แทนเหยียนเฉียงไปช่างนั้น ทั้งหมดเป็นคำสั่งของคุณใช่ไหม มีความรับผิดชอบแค่ เหยียนเฉียนเท่านั้น ที่จะรับผิดชอบโครงการนี้ได้ นะครับคุณคิดว่าใช่ คุณคิดว่าใช่ไหมครับ คุณคิดว่าใช่ไหมครับ นี่นายไม่ต้องกังวลที่ฉันจะทิ้งโครงการนี้ แล้ว มา สำหรับความโกรธของนายงั้นเหรอ แน่นอน ว่านั้นก็เป็น ไปได้เช่นกัน แต่ความสูญเสียของตระกูล ชูนั้นมีมากเกินไปนะ คุณคงจะไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกใช่ไหม คุณยาย ผมแค่อยาก ให้คุณใส่ใจกับ การกระทำของเหยียนเฉียนเท่านั้นเอง หากคุณดูที่ ไปทำให้คุณยายโกรธเธอโกรธผมจะขอโทษทันที ความตั้งใจของผมน่ะ แค่ให้ตระกูลชูได้ประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเอง เพื่อตระกูลชูงั้นเหรอ ตระกูลชูของฉัน หรือว่าตระกูลชูของ จูนชูของเหยียนเฉียน ชูเหยียนเฉียนกันแน่ฮะ เหยียนเฉียนเป็นยังไงบ้าง หานฉานเฉียนตอนนี้ฉันคุยกับผู้จัดการจงแล้วเขาตกลงว่าจะเซ็นสัญญาเป็นทางการในวันจันทร์หน้า เยี่ยมมาก ตอนนี้คุณยายเธออยู่ที่บ้าน ตอนนี้เธอรู้ข่าวและเธอดีใจมาก เหยียนเฉียนขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก ของเธอนะ มารับประทานอาหารค่ำในวันหยุดสัปดาห์นี้ที่บ้าน ของคุณยายสิ เราจะเฉลิมฉลองด้วยความสำเร็จของเธอ ขอบคุณนะครับคุณยายขอบคุณนะครับคุณยายงั้นขอตัวไปก่อนล่ะ คราวหน้าทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบ เป็นความคิดของนายฉันขอชื่นชม แต่ฉันขอเตือนอย่ามายุ่งภายในตระกูล ชูของฉันจะดีกว่า ถ้านายไม่มีทางได้รับสมบัติของ ตระกูลชู ไปแน่นอน คุณยายมั่นใจได้เลย ผมไม่ได้สนใจในทรัพย์สินของตระกูลชูแม้แต่น้อย วันอาทิตย์ บ้านหลักของตระกูลชู ความร่วมมือกับตระกูล กับบริษัทพระเอก เหยียนเฉียนเป็นกำลังสำคัญมาก เธอต้องรับผิดชอบในโครงการนี้ตลอดไป ในอนาคตอีกด้วย ขออภัยด้วยครับ พอดีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย